วิถีอยู่วิถีกินคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้ บ่มีหยังหลายครับ เมนูง่ายๆทั่วไป ผัดกะเพราเนื้อไข่ดาวนะครับ แล้วก็ สะระแหน่หน่อยนึงเพิ่มความหอม นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆเนาะครับเนาะ วันนี้มากับลูกสาวใหญ่นะครับเนาะ นี่ กะเพราจะจวดเผ็ดๆนะครับเนาะสำหรับมื้อวัน ธรรมดาพักผ่อนจังซี่นะครับ เลยนะครับ กะเพราเนื้อสดๆ เผ็ดๆ ไข่ดาว กินบ่ลูก เผ็ดลูกกินบ่ได้
ไม่กล้า
บ่ถนัดครับ เอามือพูดแล้วกิน มือหยุ่มหยุ่มหยุ่มถนัดอยู่ ไข่ดาวก่อน กินไข่บำรุงไข่ จะเบิดบ่เบิดมือเนาะ เบิดบ่ หืม
เบิดอยู่ล่ะ
ฮะ
เพื่อนหาจะไปกินตอนเที่ยงนะ
เมื่อจะ พาไปบรรยากาศที่สวน ข้างสระ
โอ้
ครับ บรรยากาศ อันนี้ เป็นบรรยากาศในห้องเนาะ
แล้วก็มีงานตกปลา
ตกปลาให้เบิ่งให้พี่น้อง ได้เบิ่งครับ กับรายการวิถีอยู่วิถีกินครับ ลองเบิ่งนะครับ
คลิปที่
ตอนนี้เป็น EP ที่3
เพิ่งเปิดเลย
มื้อนี้เอาลูกสาวมานั่งเบิ่งอื่นน้ำลายน้ำ
ไหน
อยากกินบ่ลูก
เก็บอยู่แล้ว
ออกกล้อง เมนูผัดกะเพรานะครับ
อืม
แต่ว่า กะเพรานี่เป็นกะเพราเนื้อคั่วแบบให้แห้งๆนะครับใช้พริกแห้งพริกสดปนกันไปนะครับ กระดาษตัวนี้ก็ ทอดใหม่ๆ ทอดกรอบๆ กะเพราเนื้อ
อ้าว ที่ไหนสิพาไปเบิ่ง ยูทูบนะ บ่
เบิ่งหน้าลูกสาว เผ็ด แล้วก็มักเผ็ดความหมาย
มื้อหน้าสิพาไปยูทูบ
ต้มไก่ละมื้อน่ะ
ตั้งแต่เราก็ พาไป ตกปลาแล้วก็มาปิ้งปู เดี๋ยวนะ เบิ่งก่อนว่าสิได้ไปบ่เย็นๆ
ไม่ไปโรงเรียน
ได้ไปโรงเรียน
ต้มไก่ละ
เดี๋ยวเสาร์หน้าสิพาไป เบิ่งตกปลาปิ้งปลากินข้างทางนี้ พาไปเบิ่งสวนดอกไม้ นะ สวนเฮา
สวนเหลืองออกมา
เอา
ดอกดาวอะไร
ดอกเรื่องพาไป
ดาวเรือง
เอานะ เอาไป อยู่ในกล่อง
กินข้าวก็ใส่แว่นตาเด้อพี่น้อง ใส่ตายาว
สายตายาวสิใส่เฮ็ดหยัง สายตายาวก็คือสิ
สายตายาวก็เห็นยาวๆใกล้ๆมันบ่เห็นบ่ชัด
โอ้ยเป็นใจ
ครับ
ปลาคือมากินหลาย อีมันคือมากิน
ลืมเหรอ
ปลามากิน
ผู้สาวกินแล้วครับ กินก่อน
อืม
กินข้าวกับอะไร
กินข้าวมันไก่
ครับ ข้าวมันไก่ พริก อยากกินเครื่อง
อ๋อ กินเลย มื้อหน้าก็สิมาเข้ากล้องกับพ่อ กินเลย กินพริกก็คือ
อืม
เป็นแสบคอ
อืม
กับกินน้ำ ไอ้ก็ ได้นะ
อืม
พ่อกินมันสิบ่เบิด เบิดแล้วก็บ่ต้องล้างจาน
โอ้ จวดจัดครับพี่น้อง ฝากไว้ด้วยครับกับรายการ วิถีอยู่วิถีกินครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สำหรับวันนี้เนาะ ลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเด้อ สวัสดีครับ